สวัสดีจ้าเจจ้า วันนี้เรามาขยายพันธุ์มะเขือเทศ แบบง่ายๆจากต้นพันธุ์ที่เรามีอยู่อะนะ คุณต้องการพันธุ์ แบบไหนลูกใหญ่ลูกน้อยลูกเล็กขยายแบบเดียวกันได้หมดเลย เอาแบบง่ายๆเลยนะ ใครๆก็ทำได้ ดูวิธีทำอันนี้แล้ว เด็กน้อยก็ทำได้ คุณดูต้นมะเขือเทศของเจนะ นี่มันคือต้นมะเขือเทศที่เจได้ปลูกแล้วนะ เราขยายพันธุ์แบบเนี้ย มันจะติดลูกเลย มันจะมีผลให้เลย เดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่ อันนี้ก็คือต้นพันธุ์ที่เจได้เก็บเอาไว้นะ แล้วก็เนี่ย ยอดของเขา ยอดจากต้นแม่นะ แล้วนี่เป็นกิ่งที่มันแตกออกมา จากต้น นี่แหละ ตัวนี้แหละที่เราจะเอาไปขยายพันธุ์ คุณจะไปขยายกี่กิ่งก็ได้นะ จากต้นเดียวนี่มีเป็น10กิ่งเลยนะ คุณจะเอากี่กิ่งก็ได้ คุณได้กี่กิ่ง คุณก็จะได้ต้นพันธุ์มะเขือเทศมากเท่านั้น เนี่ย พันธุ์อย่างเงี้ย คุณก็เด็ดมาอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่นะ เดี๋ยวจะเด็ดอันนี้ให้ดู เนี่ย ค่อยๆหักนะ เนี่ย หักมาแบบเนี้ย เราก็ขยายพันธุ์ได้ละ มีกี่กิ่งเราต้องการมากเราก็หักมามากเลย เห็นไหม มันจะเป็นแบบต้นเดียวสามารถขยายได้เยอะแยะ ถ้าคุณมีกิ่งแบบนี้นะ จริงๆแล้วกิ่งที่มันเกิดมาอย่างเงี้ย เขาจะเด็ดทิ้งนะ เจจะเด็ดทิ้ง เจจะไม่เก็บเอาไว้ เจจะไม่เอาปริมาณ เจจะเอาคุณภาพซะมากกว่า ถ้าเราปล่อยกิ่งพวกนี้เอาไว้เยอะๆเนี่ย มันจะทำให้ต้นมะเขือเทศเราโทรมเร็ว เราจึงเอาไว้แต่แค่ เนี่ย เอาไว้แต่แค่ต้นตอของเขาเลย แล้วเนี่ย พันธุ์ที่เราจะขยายเนี่ย จากต้นแม่ของเขานี่ มีลูกแล้วใช่ไหม แล้วกิ่งที่เราจะขยายเนี่ย เขาก็มีลูกเหมือนกัน เขาก็ออกดอกละเห็นไหมเนี่ย เราก็เท่าก็ได้ต้นมะเขือเทศที่พร้อมจะออกดอกเลย เดี๋ยวไปดูวิธีขยายพันธุ์แบบง่ายๆ สไตล์เจเนาะ มาดูวิธีทำกันเนาะ วิธีทำก็ไม่ยากเลย เพียงแค่คุณมี กระปุก หรือว่าแก้วน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่สามารถเก็บน้ำได้นะเนาะ คุณก็ใส่น้ำไปสักแค่นี้ จากอะไรนี่แหละ น้ำธรรมดาไม่ต้องเรื่องมากเลย อันนี้เจตัดขวดน้ำพลาสติกนะ ตัดแล้วก็ใส่น้ำลงไป และนี่คือ กิ่งพันธุ์ ที่เจไปหักมาเมื่อกี้เนี่ย เนาะหักที่ให้คุณเห็นน่ะ ก็มีอยู่แค่เนี่ย น้ำ กับกิ่งพันธุ์แค่นี้เราก็สามารถทำได้ละ แล้วก็แช่ แล้วก็เอาเขาใส่ไปเลย กิ่งพันธุ์ของเราจมน้ำลงไปแค่นี้รากเขาก็จะออกมาอย่างนี้เลย แล้วแต่คุณนะคุณจะเอารากมาถึงไหนก็แล้วแต่คุณคุณก็ใส่กิ่งพันธุ์ไปถึงนั่น อันนี้เราก็ใส่กิ่งพันธุ์ไปเลย เห็นไหมใส่ให้เขาถึงน้ำนะ ใส่ไปแบบนี้ไปจนหมด ให้ตอของเขาลงไปในน้ำเห็นไหม ทิ้งไว้แบบนี้สัก8 วัน อาทิตย์หนึ่งนี่ก็จะเริ่มมีกิ่งบางกิ่งที่เริ่มออกรากแล้วนะเอาที่คุณพอใจเลยคุณจะให้รากมากรากน้อยยังไงก็แล้วแต่แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมาย น้ำแค่นี้ก็พอสำหรับที่เขาจะแตกรากแล้วก็ทำไม่ยากเนาะเด็กๆก็ทำได้เพียงแต่ดูวิธีนี้แล้วก็ทำได้อันนี้คือกิ่งพันธุ์ที่เจได้แช่น้ำเอาไว้แล้ว ทำตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว กันนี่ก็ประมาณ7 วัน 8 วันละมันจะแตกรากขนาดไหน สูตรนี่แตก100%เลยนะเห็นไหม นี่คือรากของเขา มันจุ่มน้ำลงไปขนาดนี้มันก็จะแตกรากตั้งแต่นี่มาถึงนี่เลย นี่ก็สามารถเอาลงดินได้แล้วนะ ทำกระถาง แล้วก็ใส่ดินลงไปแล้วก็ คือเพาะชำเข้าไว้ก่อนก็ได้นะ มาดู ทุกกิ่งนี่ก็แตกเหมือนกันนี่เห็นไหมคุณดูดีๆ แล้วยอดเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่เลยเนี่ยอันนี้ก็ออกดอกแล้วนะนี่ เราไปปลูกแล้วมันก็พร้อมที่จะออกดอกแตกหน่วยเลย ทางที่ดีนะ เอาไปไว้ใน เอาไปให้เขาไปเพาะก่อนก็ดีกว่านะ ไปเพาะพอแต่รากเขาออกเต็มที่แล้วต้นเขาแข็งแรงแล้วก็ ถึงเอาไปลงดินลงหลุมอะนะ เนี่ย รากนี่แตกสวยเลย เด็กก็ทิ้งสักหน่อย นี่เห็นไหม ดูรากของเขา นี่เห็นไหมงอกเกือบทุกต้นเลย มันงอก100%แหละแต่ว่ามันอาจจะออกไม่พร้อมกันนะ ส่วนใครอยากทำก็ทำได้เลยนะเอาไป ทำได้เลยทำง่ายๆสไตล์เจนะจ๊ะบายบาย